สวัสดีวันจันทร์ที่ 17 เนาะก็วันนี้น่าจะวันจันทร์ละถ้าจำไม่ผิดนะเมื่อวานวันที่หวยออก <laughs> นะช่างชาติก็ทำการต้มเมื่อวานต้มแล้วแต่ไม่ได้ประกอบหรอกเพิ่งประกอบเมื่อกี้เองนะ หลังจากประกอบเสร็จช่างชาติก็ทำการ test นะแล้วก่อนที่เราจะ test นะเราก็ใส่หม้อกรองนะ เป่าหม้อกรองนะต้องเป่าหม้อกรองนะเป่าหม้อกรองยึดน็อตอะไรให้เรียบร้อยไม่งั้นเรา test ไม่รู้นะถ้าไปเปิดกรอง test รถนะมันไม่รู้หรอก ถ้าเกิดได้นะสมมติว่าได้อะเพราะ test ได้เพราะหม้อกรองไม่ใส่พอใส่หม้อกรองปุ๊บมันก็ไม่ได้ เราต้องการ test ก่อนไงว่า ใส่ทุกอย่างเข้าระบบเรียบร้อย อันนี้ยางจักรยานไปซื้อแล้วเมื่อวานเนี่ยเปลี่ยนยางจักรยานเขาซื้อมาให้มันใช้ไม่ได้เพราะใส่ไปปุ๊บจุกขาดเลย ช่างชาติบอกไม่เกี่ยวช่างชาตินะยางซื้อมาเป็นปีแล้วก็ขาดอีกเนาะ ชาติซื้อมาเมื่อเช้านะเดี๋ยวเข้าเรื่องกันดีกว่าตอนนี้ช่างชาติก็ทำการ test รถเนาะ test รถก็เมื่อกี้ไปลองขับดูแล้วนะถ้าใครไม่ลองแล้วใครจะลองนะก็ช่างชาติลองเลยแหละไม่มีใครลองหรอกเด็กๆก็ไปหมดแล้ว <laughs> เนี่ย ให้ดู สีหัวเทียนนะ สีเนี้ย ช่างชาติว่าใช้ได้แล้วนะ แต่ว่ามีแต่นะเนี่ยอันนี้หัวเทียนเก่านะไปถามว่าทำไม ไอ้ขอบขอบมันดำๆหัวเทียนเก่าช่างชาติเก็บแถวๆเนี่ยขัดใส่ไง ก็ยังไม่ลงอะไรก็นึกว่าช่างชาติเพิ่งมาอยู่ใหม่ ถ้ายังไม่มีลูกค้าเยอะช่างชาติไม่ลงอะไรล็อกลงมาขายใครอะเนาะ ใครอยากมาซ่อมก็มาซ่อมดิซื้ออะไรมาด้วยนะถ้าให้ช่างชาติซื้อช่างชาติบวกค่าน้ำมันแล้ววิ่งไปต้องไกลไม่สุโขทัยก็คลองตาลไม่คลองตาลก็นู่นละบ้านกงเนาะ ไม่บ้านกงก็นู่นแหละผมพยายามหนองตมละไปนู่นงั้นก็เข้าไปพิชัยอุดิต ก็มันไกลอะระยะทางอะช่างชาติขอค่าน้ำมันเองก็ตอนนี้ยังไม่พร้อมเนี่ยเอาเข้าเรื่องดีกว่า เนี่ย เมื่อกี้ช่างชาติทดสอบรถนะ เท่าไรไม่รู้ไม้ไม่ขึ้นช่างชาติบิดหมดคันเร่งแล้วหมอบเลยนะไอ้ไกลเห็นไฟออกท่อแล้วก็นั่นแหละหมอบเลยเพราะช่างชาติลองรถทำไมวัยรุ่นหมอบอย่างนั้นแหละเพราะว่าตอนนี้แก่แล้วหมอบมันก็ดูไม่ดีหรอกแต่ไม่มีใครเห็น ก็บ้านนอกคอกนะไม่ใช่ ต่างจังหวัดดีกว่าพูดบ้านนอกอีกแล้ว ใครเห็นที่ไหนมีแต่เขาทำนากับช่างชาติก็หมอบไปบนถนนลาดยางอย่างเงี้ยหมอบเลย จัดให้เต็มนะจัดให้สุดนะผลมันออกมาว่ามันสีเนี้ย สีนี้ก็เป็นที่น่าพอใจนะสำหรับสีน้ำตาลอ่อนนี้นะไม่ใช่น้ำตาลแก่น้ำตาลแก่รู้สูบทะลุนะบ่อยก่อนนะไม่ตั้งไฟตั้งให้แรงเดียวนะต้องให้พอดีนะไม่ใช่ตั้งให้แรงนะ เนี่ยเอาดูไว้นะใครดูเข้าไป นะ อันนี้รอบเร็วนะรอบเร็วคือมีเท่าไหร่ใส่ไปเลยนะ หลังจากนั้นคือช่างชาติจะลองรอบช้าความหมายคือรอบเร็วรอบช้าคืออะไรรอบช้าขี่แถวนี้แหละ20 30ก็ขี่แถวนี้แหละเดี๋ยวช่างชาติจะขี่เดี๋ยวจะเปิดกล้องด้วยถ่ายขี่ให้ดูแล้วเรามาดูกันว่ารอบช้าผ่านไหม ถ้ารอบช้าผ่านช่างชาติส่งงานได้เลยประกอบส่งเลยก็อยากส่งแย่แล้วมันติดที่คาบูแหละต้องเอามาต้มเห็นไหม ลูกหนึ่ง 2,000 เนี่ยช่างชาติบอกไว้ก่อนเนี่ย เอาอย่างน้อย1,000 กว่าแหละไม่ให้ค่าน้ำมันให้ค่าแรงเลยไงใช่ไหม รู้สึกตอนนั้นช่างชาติเคยเปลี่ยนเวฟ125มัน2,200อะรวมค่าแรงตก2,500แต่เวฟตัวนี้รู้สึกตอนนั้น1,800แต่ตอนนี้ช่างชาติก็ยังไม่เช็คสถานะเลยว่าราคามันเท่าไหร่ แต่มัน2,000อยู่แล้วถ้าของแท้นะของแท้ศูนย์นะ แต่ถ้าของเกรดดีๆหน่อยช่างชาติก็แนะนำไอ้ลูกค้ายี่ห้อ เดี๋ยว มันเป็นตัวเคนะตัวเคยี่ห้อเคนะ รุ่นไหนก็ได้ถ้ายี่ห้อเคใช้ได้นะเขาทำงานสวยผลิตออกมาช่างชาติใส่ละผ่านนะ เคแดงอ่ะนะเขาเรียกเคแดงอ่ะนะลองพิมพ์เข้าไปหาเขาเองแล้วกันนะ รุ่นไหนทุกรุ่นอ่ะเป็นคาบูนะ เคอ่ะแต่ ราคาก็สูงนะ แต่ว่าก็ถูกกว่าของแท้นะ อ่ะก็พูดได้แค่นี้แหละมาเดี๋ยวติดตามเดี๋ยวช่างชาติจะขับรถใส่หัวเทียนแล้วจะขับรถช่างชาติจะเอา กล้องไปด้วยเอาไปถ่ายดูว่าช่างชาติจะไปทางไหนเนาะช่างชาติไปตามทุ่งนาเลยไปถ่ายบรรยากาศทุ่งนาดูมันก็ตอนไปซ่อมเครื่องตอนนั้นอยู่ทุ่งนามันนกเป็ดน้ำเยอะแยะนั่นนะโอเคติดตามตอนนี้ช่างชาติจะทดสอบรอบช้านะตาเครื่องละนะรอบช้านะ อ่ะเดี๋ยวไปดูรอบช้าว่าจะไปไงนะช่างชาติขึ้นรถละประจำตำแหน่ง <laughs> เนี่ยรอบช้านะ คือการทดสอบรถอ่ะทดสอบขบวนนะเขาจะมีรอบช้ารอบเร็วเพราะช่างชาติทดสอบรถน่ะ สมัยวัยรุ่นอ่ะทดสอบแรงทุกวันนี้แก่แล้วไม่ค่อยอยากแรงหรอกแต่มันไม่มีใครทดสอบให้ต้องทดสอบเองนะ บางชาติลกหน่อย <laughs> ทำหลายอย่างแล้วเข้าเกียร์ก่อน พักขายังไม่ใส่นะ มา อันนี้ทดสอบช้านะถ้าถือกล้องได้ถ้าทดสอบเร็วช่างชาติไม่ถือกล้องแล้ว ทดสอบเร็วไม่ต้องไปดูหรอกดูทดสอบช้าดีกว่าเนี่ย ช่างชาติก็จะไปอย่างเงี้ยเห็นไหมนี่คือการทดสอบช้าหลังจากที่เราดูหัวเทียนเมื่อกี้นะ ดูหัวเทียนสีนั้นถ้าเร็วผ่านถ้าช้ายังสีนั้นอยู่ก็ส่งรถได้เลย เพราะว่าถ้าเขาเกี่ยช้าเร็วเรื่องของเขาอ่ะเขาไม่ต้องไปหมอบถึงช่างชาติหรอกมั้ง เนี่ย มีกล้วยด้วยนะมีลำคลอง มีทุ่งนานะมีนกกระยางเกาะอยู่ช่างชาติก็อยู่ตามป่านี่เองเนี่ยคลอง น้ำน้อยหน่อยตอนนี้น้ำมันไม่มีแต่ก็มีทำนาได้นะช่างชาติไม่ได้ทำนาหรอก ปีนี้เราว่าจะทำลองทำดูจะทำเป็นไหมนานะ ทำไม่เป็นเดี๋ยวก็ถาม FC แหละว่าทำยังไง FC ก็ทำนาแล้วแถวเนี้ย ถาม FC เราแถวนี้ก็ทำนาเยอะแยะ <laughs> เนี่ยอันนี้นาช่างชาติเนี่ยนี่ทุ่งนาช่างชาติ <laughs> อันนี้ทางไปนาของอีกคนหนึ่งก็พี่น้องกันละญาติกันนะอันนี้เขาปลูกหญ้าเนี่ย อันที่ช่างชาติมาซ่อมท่อไงที่บอกว่าไอ้ไม่ใช่มาซ่อมท่อซ่อมรถไถที่ดูดน้ำอะไรนะ มาทางนี้เองก็บ้านช่างชาติอยู่ตรงนี้แหละเนี่ยเห็นไหมเห็นบ้านไหม อันนี้สุดเขตไงนี่เขตนาช่างชาติอยู่ตรงเนี้ยนะช่างชาติก็เปิดอู่แล้วก็นาอยู่เนี่ยก็ถึงบอกโอ้โห ไปอยู่กรุงเทพตั้งหลายปีไปอยู่บุรีรัมย์ตั้งหลายปีกลับมาบ้านแล้วบ้านก็ไม่ต้องเช่านะเดี๋ยวก็ทำนากินข้าวเองแหละ <laughs> ในคลองก็มีปลาเดี๋ยวช่างชาติจะพาไปดูตรงนี้ขับช้าๆนะเพราะอะไร ก็จะเทสรถรอบช้าเป็นไงเพราะเจ้าของขี่ช้าเนาะเพราะอะไรอ่ะเข้าเกียร์สองก่อนเกือบก็ให้นะ อันนี้เขาประกาศขายเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาประกาศขาย <coughs> แต่ยังไม่มีใครมาซื้อเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเขาขายนะ30 ไร่มั้งตรงเนี้ยติดกับนาช่างชาตินี่แหละนะ <laughs> เนี่ย อันนี้ก็ช่างชาติก็เอาดินไป ใส่บ้าน มันก็เลยสูงต่ำไม่เท่ากันเนาะ เนี่ย อันนี้ช่างชาติขี่เรื่อยๆนะก็เนี่ย <coughs> เดี๋ยวก็จะตัดไม้ออกว่างๆช่างชาติก็จะตัดไม้ไปเผาถ่านแล้วช่างชาติก็ ว่างๆเผาถ่านแล้วอยู่ในป่าเนาะเผาถ่านเนาะ กระถินนะไม้กระถินใครสนใจติดต่อได้นะ กระสอบละ250กระสอบเล็กนะไม่ใช่สอบใหญ่กระสอบปุ๋ยเท่านี้แหละนะ แต่ไม้กระถินนั่นแรงก็ถูกนี้ไม่ขายช่างชาติบอกเลยไม่ขายหรอก <laughs> เพราะเจ้าของเขาบอกไม่ขายไม่ช่างชาติไม่ได้เจ้าของ <laughs> เจ้าของคือพ่อช่างชาติเนี่ย ช่างชาติพามาดูเห็นไหมโอ้โหเบรกเนี่ยเห็นไหม ที่ช่างชาติมาซ่อมเครื่องตอนนั้นเนี่ย มีแต่คลองไปยาวนู่นเลยล้อม นาช่างชาตินี่แหละเดี๋ยวเราก็จะกลับเนาะ แล้วกลับเราก็ไปดูกันว่าเทียนสีอะไรนะเนี่ย เขาทำนาตลอดแหละแถวเนี้ยเนาะก็รู้อยู่ ถ้าแถวเขตเนี้ยนะเดี๋ยวช่างชาติพูดภาษาบ้านช่างชาติดีกว่า ก็ช่างชาติคนที่นี่จะไม่พูดภาษาคนบ้านเราก็ไม่ใช่แล้วเวลาไปซื้อของช่างชาติก็พูดภาษาคนบ้านเรานะ ก็ว่าคนบ้านเราอะไรนะ คนบ้านเราแหละคนสุโขทัยนะพูดอย่างนั้นแหละ ก็ <coughs> บางทีไปอยู่กรุงเทพนานนะ17ช่างชาติเข้ากรุงเทพแล้ว แล้วก็22 23ช่างชาติก็เข้า บุรีรัมย์อีสานใต้ แล้วก็50กว่าก็กลับมาอยู่บ้านตอนนี้ช่างชาติ50กว่าแล้วไงเพราะถึงบอกไงบอกโอ้โห ก็มีวิชาแล้วก็ปล่อยแล้ว <coughs> เราเป็นช่างชาติก็เกลียดไปแล้วช่างชาติจะทำเกษตรแล้วเหนื่อยเหนื่อยการซ่อมไม่ใช่อะไรหรอกเนาะ ซ่อมมันไม่ได้ยากอะไรหรอกสำหรับช่างชาติ แต่ <laughs> ช่างชาติเบื่อลูกค้าไม่เข้าใจ <laughs> ก็ไม่เข้าใจก็รู้อยู่ว่าร้านซ่อมใหม่ก็เป็นงี้แหละถ้าร้านเก่าๆเต็มไปหมดเลยซ่อมกันไม่วัดไม่ไหว แต่ร้านช่างชาติเนี่ยขนาด ลูกค้าไม่เข้าใจนะ ยังซ่อมไม่ไหวเลยบอกไปซ่อมที่ไหนก็ไม่เหมือนช่างชาติไปซ่อมที่อื่นก็ต้องกลับมาช่างชาติบอกไปลองดูเถอะบอกช่างชาติทำมาเยอะแล้วบอก เราต้องเอาใส่เขาเรียกเอาใจใส่กับงานนะต้องรักในอาชีพนะรักในอาชีพเราอะนะ แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า ช่างชาติถึงไม่ตกงานไง ช่างชาติมาอยู่ใหม่อยู่ในป่าด้วย <laughs> งานเต็มเลยช่างชาติไม่ตกงานหรอกเพราะทำไปเขาว่าแพงจริงแพงช่างชาติเอาแต่อะไรแท้ใส่อะ ไม่งั้นไม่แนะนำให้หาเกรดอะไรต่ออะไรอะไรหรอกเพราะเวลาช่างชาติซ่อมน้องชอบเอาแต่ของแท้เนอะ ลูกค้าไม่เข้าใจแล้วไปร้านอื่นเขาจะเอาของธรรมดาร้านไหนก็ไม่รู้ช่างชาติสืบดูหมดแล้ว พอเปิดดู เราก็ไม่พูดเราพูดไม่ได้พูดแล้วว่าเราเก่งคนเดียวไงแต่เอาของแท้ใส่ดิ เพราะช่างชาติเรียนจบศูนย์ระบบศูนย์นะศูนย์ก็คือชาติเรียนศูนย์ฮอนด้ามานะ ถ้าเราจบระบบศูนย์ศูนย์เขาจะบอกเลยมีอะไรก็เปลี่ยนซะ อย่าให้มันคาราคาซังนะเดี๋ยวงานไม่จบ ก็ช่างชาติเรียนตั้งแต่พ.ศ. 40นะตอนนั้นช่างชาติก็ทำงานอยู่โรงกลึงนะเดี๋ยวแบบนะเดี๋ยวช่างชาติจะอธิบายแล้วจะเข้าใจนะหลังจากนี้ช่างชาติเราคงจะไม่อธิบายนะเพราะว่าจะปิดกิจการ <laughs> ไม่ได้ปิดกิจการอะไรแล้ว ช่างชาติอยากจะอยู่ชีวิตแบบอิสระอยากพักก็พักอยากนอนก็นอนอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าทุกคนก็พักมาพอแล้วอันนี้เขาช่างชาติซื้อยางมาให้แล้ว ปรากฏว่าเขาซื้อมาให้ตรงนู้นแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยว ขึ้นตังเขาเอาค่าแรง20 บาทนะเปลี่ยนยางนะเนี่ยเดี๋ยวช่างชาติจะให้ดูนะรูปช่างชาติสมัยหนุ่มเดี๋ยวก็จะได้เข้าใจว่าช่างชาติทำไมทำอะไรได้หลายๆอย่าง เนี่ย ตอนนั้นช่างชาติเข้ากรุงเทพนะ อายุ17เนาะ เบญจเพส25ตูมเดียวช่างชาติก็เราเอา เงินที่ประกันจ่ายไปเรียนนะเพราะช่างชาติทำอะไรไม่ได้หรอกช่างชาติก็เดี้ยงไปทั้งตัวแล้วเดี้ยงก็คือหักนะ สะโพกหลุดขาหักแขนหักกรามหักเนาะสลบไป2 วัน 2 คืนนอนโรงพยาบาล1 เดือน ช่างชาติก็เลยเอาไปเรียนดีกว่าเพราะร่างกายเราไม่แข็งแรงเหมือนเดิมแล้ว เนี่ยช่างชาติทำอะไรก็ได้ที่อยากทำเพราะเราเรียนมาแล้วเราใช้วิชาที่เราเรียนเนาะ ก็เนี่ย เดี๋ยวช่างชาติจะเข้าคิววิบากนะเดี๋ยวดูนะติดตามนะ ไอ้เจ้าวิบากแหละเมื่อคืน <laughs> ไม่ใช่เมื่อคืนเมื่อเย็นเจ้าของก็ซื้ออะไรมาให้แล้วเขาค่อยๆซื้อบอกพี่ค่อยทำแล้วโซนิกเจ้าของเขาเดี๋ยวเขาจะมาให้เจ้าของช่วยรื้อเจ้าของก็คือคนที่เคยช่วยช่างชาติทำงานมาก่อนนี่แหละนะเขาอยู่ช่างชาติก็เกือบปีมั้ยหรือปีก็ไม่รู้นะ ถ้าใครติดตามคลิปแรกก็จะเห็นแต่ตอนนี้ก็อยู่กันไม่ได้เพราะว่าก็อย่างที่บอกแล้ว ช่างชาติมาอยู่นี่ ลูกค้าก็ยังไม่เข้าใจเห็นไหมโล่งเลยงานหายหมดแล้วเห็นไหม <laughs> เรือถ่าย ก็เขาไม่เข้าใจไงก็ไม่เข้าใจว่าช่างชาติทำไมทำแพงเอาช่างชาติเอาแต่ของดีใส่อะเพราะช่างชาติโละระบบนะถามว่ารถทำไมรถไถเนี่ยช่างชาติทำทำไม7-8 ปีเนี่ยลูกค้าจะเอาเข้ามาซ่อมแล้วถ้ารถเสร็จรถคันแดงเนี่ย เขาจะเอาเข้ามาซ่อมแล้ว เขาบอกเหลือรถไถคันนึงช่างชาติซ่อมให้ไป7-8 ปีแล้ว ยังไม่เสียเลยแต่มันเริ่มกินน้ำมันเครื่องนะ ก็คุ้ม สำหรับบ้านเราอะนะบ้านเราก็คือเนี่ยภาคเหนือตอนล่างเนี่ยนะ ถ้าทำรถไถรุ่นนี้ได้7-8 ปีเขาบอกคุ้มบอกบางคนทำได้3 ปีก็เก่งแล้วทั้งชาติมาอยู่นี่7 ปี8 ปีผ่าน มาอยู่ใหม่ๆก็อย่างนั้นแหละไม่มีใครเข้าใจแล้วเขาคิดว่าเราทำไม่ได้แต่หารู้ไหม <laughs> ทั้งชาติไปอยู่อีสานใต้ เอานะติดตามช่างชาติไว้คลิปนี้ก็ไม่มีอะไร ช่างชาติก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามช่างชาติเพื่อช่างชาติได้มีกำลังใจในการทำคลิป ยังไม่จบอย่าเพิ่งจบถอดดูเทียนก่อนดิ บอก FC ว่าจะถอดดูเทียนมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า รอบช้าเป็นไงเนาะ ไอ้ที่ช่างชาติว่าทำไมต้องทำคลิปไอ้แบบไอ้เนี่ยไอ้รีวิวอ่ะก็ช่างชาติต้มเมื่อวานยังไม่ได้ลองไง หลังจากช่างชาติขี่เร็วแล้วเห็นแล้วไหม หัวเทียนก็สีน้ำตาลก็สีหน้าถือใช้ได้นะเครื่องไม่ร้อนมากเกินไปนะแล้วก็ลูกสูบจะไม่ทะลุแต่รอบช้าแต่ถ้าดำนะช่างชาติก็บอกเจ้าของเลยนะคาบูเสีย ก็บอกมานานแล้วคาบูเสียแต่เจ้าของก็ทำเครื่องด้วยผ่าเครื่องแล้วจะมาเปลี่ยนคาบู อ่ะ เดี๋ยวลุ้นช่างชาติก็ลุ้นกันดึงออกมาช้าๆนะ มันจะออกอะไรอยู่เนี่ยฮะ โอ้โหฮะทำให้ตื่นเต้นไปได้ ออกอะไรเนี่ย เห็นไหม <laughs> FC เห็นไหมเห็นไหม ก็ช่างชาติบอกแล้วอ่ะเห็นไหมคาบูเสีย แต่ทีนี้ถ้าเขาขี่เร็วกว่าช่างชาติ ก็ยังประคองไปได้และช่างชาติก็จะแจ้งเจ้าของว่าคาบูเสียนะแต่ว่าต้มให้แล้วพยายามทำความสะอาดต้มเช็คให้เรียบร้อยเห็นไหม โอ้แล้วงี้ทำไงอ่ะถ้าเปลี่ยนคาบูหายเลย แต่ลูก 2,000 ก็ไม่มีอะไรคลิปนี้ก็สรุปเลยว่าทำไมต้อง test ช้า test เร็วนะ test ช้า test เร็วคืออะไรก็เขาก็เช็คคาบูกันแล้วแต่ควันขาวไม่มีก็จบเพราะว่างานช่างอ่ะทำเครื่องถ้าควันขาวอ่ะทั้งชาติเขาต้องรื้อเครื่อง แต่นี้ควันไม่ขาวคือจบแล้วจบงานทั้งชาติแต่คาบูตัวเนี้ยมันมีปัญหามานานแล้วเดี๋ยวทั้งชาติจะเล่าให้ฟังเนอะ ห้ามเสียงดังนะทั้งชาติเล่าให้ฟังเฉย รถคันนี้เคยไปเปลี่ยนคาบูที่อื่นมาแล้ว ช่างเขาเอา 2,000 นะ แล้วมันมีอาการกินหัวเทียนเขาเอา 2,000 แต่กินหัวเทียนแล้วเขามาหาช่างชาติ ช่างชาติก็ถามว่าไปเปลี่ยนคาบูมาเหรอ เขามาเปลี่ยนคาบูมาหมดไป 2,000 อ้าว คาบูมันใช้ไม่ได้ช่างชาติบอกว่าแล้วทำไมมันใช้ไม่ได้หมดไปต้อง 2,000 แล้วไม่รู้เดี๋ยวช่างชาติซ่อมให้เรากัน ช่างชาติก็เลยเอาคาบูเก่าในร้านน่ะนะที่ช่างชาติเอามาจากบุรีรัมย์น่ะนะช่างชาติสะสมคาบูมือสองไว้เยอะช่างชาติก็เอาเก็บนมหนูอะไรมาผสมกัน ก็ใช้ผ่านไป2 ปีก็ถือใช้ได้แต่ช่างชาติก็ยืนยันว่าคาบูเสียเหมือนเดิมเพราะว่ามือสองมันก็ไม่ใช่ของใหม่ ลูกหนึ่งมัน 2,000 จริงๆลูกเนี้ยอ่ะต้นทุนมา 1,800 ใครไปเช็คดูแล้วกันถ้าของแท้ศูนย์นะ เห็นไหม เราช่างชาติพูด ใครจะเข้าใจ ก็งานไม่จบไม่เสร็จส่งไม่ได้ทีก็เพราะงี้แหละนะปกติเนี่ยเข้าร้านเขาอะไรเสียเปลี่ยนเปลี่ยนเขาไม่มัวมาต้องมาต้มอย่างนี้ต้องมา ล้างต้องมาทดสอบขี่อย่างนี้เนอะเขาเปลี่ยนจบไปเนอะแค่ตัดเบิ้ลๆเขาดูเทียนรู้ปั๊บรู้เลยเร็วได้เงินเร็วเจ้าของเสียเงินเร็วนะ นี่แหละที่ช่างชาติจะอธิบายเข้าใจนะ หลังจากนี้ช่างชาติก็จะแจ้งเจ้าของว่าคาบูไม่ค่อยดีนะ ถ้ามีปัญหาก็เปลี่ยนทีหลังนะ ไม่เกี่ยวช่างชาติ ถ้าไม่ควันขาว แต่ควันขาวช่างชาติต้องรับผิดชอบนะ เพราะว่าช่างชาติมั่นใจก็ไม่ขาว มา ก็ดูกันว่าขาวหรือไม่ขาวนะอ่ะช่วยช่างชาติดูวันนั้นก็ดูแล้วนี่ว่า ไฟออกท่อมันขาวที่ไหนล่ะนะมันก็ไม่ขาวอะนะ เกียร์ค้างเลยดิ เนี่ยดูดิควันยังไม่ขาวให้ดูเนอะ โอเค คลิปนี้ช่างชาติสรุปแล้วกันเนาะ ก็คาบูไม่ผ่าน แต่ว่าใช้ได้เขาขี่ได้ แต่ถ้ากินหัวเทียนเดี๋ยวช่างชาติจะแจ้งก่อนเลยที่จะเอารถออกเนาะว่าคาบูไม่ค่อยดีนะช่างชาติพยายามช่วยแล้วเนาะ ก็เจ้าของเขาก็ตังน้อยก็เข้าใจเนาะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไร ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่างชาติเพื่อช่างชาติจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปขอบคุณครับพี่น้อง